สวัสดีครับแก้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่านะครับ เพื่อให้การชมคลิปการวาดรูปมีประสิทธิภาพ และมีความบันเทิงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมไปรับชมกันเลยชายคนหนึ่งขับรถทางไกลตอนกลางคืน เลยแวะที่ปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อกาแฟ และใช้ห้องน้ำในขณะที่กำลังถ่ายทุกข์อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนมาเข้าห้องน้ำข้างๆ ชายคนที่สองที่เพิ่งเข้ามาถามขึ้นทำอะไรอยู่ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมนอน ชายคนแรกนึกในใจแต่ไม่ตอบ กูก็ขี้นะสิถามมาได้ ชายคนที่สองพูดขึ้นมาอีก อยากเห็นหน้าจัง ชายคนที่หนึ่งตกใจ เอาแล้วไง ไอ้นี่มันโรคจิตแน่ๆ แต่ก็ยังไม่พูดตอบอะไร ชายคนที่สอง รอก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปหา คราวนี้ชายคนที่หนึ่งทนไม่ไหวแล้ว ตะโกนลั่น
เมาส์ปากกา Wake A50 เป็นเมาส์ปากกาที่ผมใช้ทำงาน วาดรูป เล่นเกม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ แถมมี driver ให้ใช้งานง่าย แรงกดมากถึง 8,192 ระดับ ที่ช่วยให้เส้นของคุณมีน้ำหนักและสวยงาม หากใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วไปเลือกกันได้เลย
อย่ามานะ โดนเตะแน่ ชายคนที่สองแค่นี้ก่อนนะที่รัก เดี๋ยวโทรไปหาใหม่ คนขี้ห้องน้ำข้างๆมันกวนตีน อะไรวะเนี่ย โอเค อีกเรื่องนะครับ จากหนังสือเล่มเดียวกัน แต่เป็นแนวฝรั่ง หลังจากชายสองคนเสียชีวิตไล่เลี่ยกัน ทั้งคู่ถูกนำตัวมาที่ประตูระหว่างสวรรค์และนรก โดยมีเทวดาเป็นผู้ตัดสิน เทวดาถามชายคนหนึ่ง คุณแต่งงานหรือยัง ชายคนที่หนึ่งตอบ ยังครับ ผมยังไม่ได้แต่งงาน งั้นไปลงนรก เทวทูตประกาศสิทธิ์ทำเอาชายคนแรกเงียบไป เทวทูตหันมาถามชายคนที่สองด้วยคำถามเดียวกัน คุณแต่งงานหรือยัง ผมแต่งงานมา 24 ปีแล้วครับท่าน ก่อนที่ผมจะเสียชีวิต ชายคนที่สองตอบ งั้นคุณไปขึ้นสวรรค์ เทวดาตัดสินทำเอาชายคนแรกทักท้วงทันที งั้นตัดสินอย่างนั้นละครับท่าน อย่างนี้ไม่ยุติธรรมนะครับ การแต่งงานไม่แต่งงานเกี่ยวอะไรด้วย เทวดายืนยัน ยุติธรรมดีแล้ว เพราะชายคนนี้ได้ตกนรกมา 24 ปี ดังนั้นเขาจึงได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> อะไรวะ เรื่องนี้ออกจากเล่มเดียวกันนะครับ ออกแนว 18 บวกทะลึ่งจริงๆนะครับ ครูสตรีวิชาไทยกำลังสอนให้เด็กประถม ต้นท่องจำชื่อจังหวัดทั้งหมดของไทย เธอคิดวิธีพูดเป็นคำผวน เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าน่าสนุกและจำได้เร็วขึ้น ครูจะพูดคำกลับกันนะ พวกเธอต้องกลับคำและตอบครูให้ถูก อ้าวนักเรียน อิตาดุดคือจังหวัดอะไร อุตรดิตถ์ครับ นักเรียนชาย นักเรียนหญิงตอบพร้อมกัน เก่งมาก ครูสาวชม แล้วถามขึ้นอีก พุงทะลัดคือจังหวัดอะไร พัทลุงครับ นักเรียนตอบได้ถูกอีก จนครูสาวยิ้มอย่างพอใจที่วิธีที่ตนสอนนั้นได้ผล และหลังจากนั้นเธอจะผวนคำชื่อจังหวัดไหน นักเรียนในชั้นก็ตอบถูกได้หมด พอดีผอ.หญิงของโรงเรียนแวะเวียนมาตรวจห้อง คุณครูสาวเลยหลุดสอนชั่วคราว เข้าไปแสดงความเคารพและรายงานผลการสอน ระหว่าง ที่คุณครูใหญ่ครูเล็กกำลังพูดกัน นักเรียนเริ่มหันมาคุยกันเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ครูภาษาไทยสาวรู้สึกเสียหน้ากับผอ.หญิง เลยหันมาสั่งลูกศิษย์หันมาทางนี้ ไปผวนกันเอาเองนะครับ นักเรียนทั้งหมดทั้งชั้นตอบพร้อมเพรียงกันตัดมาทางนั้น อะไรวะเนี่ย โอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องของเทพเจ้านะครับ ซุสจอมเทพของกรีกเหาะไปเรื่อยๆจนถึงเกาะแห่งหนึ่ง และเห็นสาวงามนางหนึ่งกำลังเปลือยกายอาบน้ำในทะเลสาบ ทรงอดพระทัยไม่ไหวจึงลงไปเสพสมด้วย เสร็จกิจก็เอ่ยกับสาวน้อยคนนั้นว่า อีก9 เดือนเธอจะได้ลูกผู้ชายคนหนึ่ง ขอให้ชื่อลูกว่าเฮอร์คิวลิสนะ สาวสวยยิ้มก่อนตอบกลับอย่างนอบน้อม เพคะ และในอีก9 วันท่านจะเริ่มมีอาการแสบๆในอวัยวะที่ท่านกำลังกำเนิดเฮอร์คิวลิสขอให้พระองค์ทรงเรียกมันว่า ซิฟิลิสนะคะ อะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เล่าเรื่องอะไรสามารถส่งมาได้ที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ในคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยฮะ